สวัสดีค่ะพบกับ Nimari Channel อีกครั้งนะคะนี่มาฮะเอ่อเมื่อกี้ก็เพิ่งจะดูคลิปนะคะ จีบราชินีแก๊งอาจจะอาคุณกิบปุริไปนะคะ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเกม The House กันนะคะ ก็จะแบ่งเป็น part ไปแล้วกันนะคะ part แรก part อันนี้ part แบบเป็นอันๆแล้วกันนะคะ มันมีภาคหนึ่งและภาคสองนะคะ ภาคหนึ่งก็เล่นไป ตั้งแต่สองสามปีก่อนแล้วนะคะ ก็ อันนี้ก็จะมา cast กันใหม่นะ เดี๋ยวภาคที่สองก็เพิ่ง ไม่รู้ไม่เคยเล่นนะภาคที่สองเดี๋ยวค่อยไปเล่นภาคสองของ The House นะคะ แต่รู้สึกว่าคุณกิ๊กเขาจะไอ้นั่นไปแล้วนะคะพลาดไปแล้ว แพ้กับคุณกิฟก็เหมือนกันนะคะ นะผมก็ไม่มีอะไรมาก โอเคก็มาเล่น The House สองพันห้า นะคะ แบบน่าเสียงดังนะเสียงหูฟังมันดัง นะเสียงมันดังไปนะ มันจะไม่ได้เสียงคนเล่น อันนี้ก็จะเป็นเคาะประตูนะ โอเคก็เริ่มเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนะฮะ โอเคก็ เริ่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นภาคนะคะ มีหนึ่งก็คือ The อะไรเนี่ย Dining Room นะคะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น The Bathroom นะคะ อันที่สาม The The อะไรวะ ก็ช่างมันเริ่มแล้วกัน นั่นก็ต้องปล่อยไปนะฮะ ตอนนี้ยิ่งมีลูกบอลตกมาก็ไปคลิกเล่น ชอบคลิกเล่นสองลูกบอลนะคะ มันนิ่งค่ะ นะคะ แบบว่าเคยเล่นแล้วมันก็ไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่นะคะ โอเค พอจะเสียงหัวใจเราเต้นนะ อ้า เกิดอะไรขึ้น ทำไมกดไม่ได้ โอเค มีตรงนี้ขึ้นแล้วเดี๋ยว หูฟังแป๊บ หูฟังหลุด โอเคครับ เดี๋ยวต้องเปิดต้องเล่นตรงนั้นใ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 นบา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 เริ่มพันกันแล้ว อ๋อ แตกแล้ว <laughs> โอเค จะไปเบดรูมนะคะ ห้องน้ำ Have you brought Little Mom อันนี้นะคะ รู้สึกว่าน้องชายมันจะแปลให้แล้วนะคะ เมื่อสองสามปีก่อนแต่จะลืมไปแล้วนะ โอเค กดอะไรต่อวะ ไม่ได้เล่นนานก็ลืมแล้วนะคะ อ้าว แล้วกดอะไรต่อ Love you too is will not love you Pro promise promise ไม่รู้เรื่องนะ นะคะ แบบว่าเป็นคนเล่นเกมผีแล้วจะนิ่งๆเอาไว้นะคะ เพราะถ้าอ้าปากแล้วมันจะกรีดนะคะ แล้วมันก็จะกลัว ถ้าเงียบเอาไว้มันก็ไม่กลัวเนาะ แป๊บนะคะ โอเค มาต่อนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะมันต้องมีเลือดไหล โอเค เลือดไหลแล้วนะคะ เอ๊ะ จำได้ว่ามันต้องไหลมาจากทางนี้ไม่ใช่หรอตรงท่อ ก็ช่างมันนะคะ โอเค มากดชักโครกกัน ก็แบบรู้พื้นฐานอยู่แล้วนะ โอเค กลับมาอีกครั้งนะคะ เมื่อกี้รำคาญพี่สาวบ่น แล้วก็กระดาษว่างเปล่า ว่างเปล่าไม่มีตัวเขียนแล้ว อันนี้ระวังปิดตาก่อนครับ ปิดตาก่อนแป๊บ เปิดมาแป๊บนึง ปิดตาก่อนแป๊บ ช่วงผีโผล่จะไม่ค่อยกล้าลืมตา ปิดตาก่อนแป๊บนะ มันอีกแล้วนะฮะ โอเค โอเค แล้วก็ไปต่อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องแบบนี้รู้สึกว่าจะมีนั่นการ์ดบัตรนักเรียนหล่นลงมานะคะ อันนี้ก็วันที่ห้านะคะ เดือนอะไรอ่ะ ก็ช่างมันนะคะ วันที่ อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาเด็กผู้หญิงนะคะ เล่นเป็นเด็กไปเลยนะเนี่ย แต่มีรอยเลือดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค กดอีกรอบ เสียงติ๊งเฟสนะ ช่างมัน ปล่อยมันไป รู้สึกว่าตรงนี้จะมีผีโผล่มานะคะ ไอ้ตรงหน้าประตูนะคะ สังเกตดีๆด้วยนะคะ สังเกตตรงหน้าประตูนะคะ หน้าประตูนะ หน้าประตูนะ จะได้เห็นว่าผีมันเป็นยังไง มันไม่มีตกลงมาเมื่อไหร่ จะอัพมามาแล้วมาแล้ว โอ๊ย สั่นปากสั่นแล้วนะ เดี๋ยวแป๊บนะฮะ อะไร โอเค ก็อันนี้ก็จะมีวิญญาณโผล่ออกมาแล้วนะคะ ถ้าการ์ดตกลงมานี่คือช่วงชิบหายนะคะ นานไงชิบหายแล้วลูก มิส คุณ มอร์ มอร์ทิน อะไรอะ มิส ไม่รู้นะ มอร์ มอร์ทิน สคอตเตอร์ สคอตเตอร์ สคูล สตร สตูเดส ไอ ดี card name คือ Miss Mari Maris S Jeffrey นะ เอาไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไอ ดี card สี่แปดหกหนึ่งสามสองเจ็ดแปดสี่สี่สองแปดศูนย์ศูนย์นะคะ โอ้ย ช่างมัน ค่ะการนี้ตกก็ช่วงชิบหายผีมันจะโผล่ออกมานี่ก็ ก็จะปิดตาเหมือนเดิมนะคะ ไม่กล้าดู ปิดตาแบบปิดตาแล้วเปิดตรง ตรงเปิดตรงนิ้วนิดนึงนะ สะดุ้งแล้ว นะคะโอเค ปิดตาเล่น อันนี้จะไม่ค่อยน่ากลัวนะ โอเค นี่ก็จะนิ่งๆนะคะ แต่จำได้ว่าภาพไปนั่นนะจะขยับ ดวงตาจะขยับ อันนี้กด เอากดสิเฮ้ย กด กด กดสิ จำได้ว่ามันต้องกดเล่นเพลงนี่เนาะ กดเล่นแม่ง นะ ไม่ได้อ๋อได้แล้ว โอเค ก็มาเริ่มตรงนี้นะ ดวงตาเริ่มขยับแล้วนะ นี่นะคะ เริ่มมีเสียงเพลงหลอนขึ้นมาเนี่ยก็จะเริ่มมีชีวิตนะคะ โอเค sorry excuse me ขอโทษอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้ภาพก็จะนิ่งนะคะ เราก็จะได้ปืนนะ เอาไว้อย่างนี้เรื่อยๆนะ ไม่ตาย สะดุ้งสะดุ้ง ตายแล้ว อย่าโผล่มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงสิขอรับ ยิงหัวแม่ง ยิงยิงยิงปัง โอเคเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปห้องสุดท้ายห้องนี้น่ากลัวสุดนะฮะ ไอจะมีเลือดไหลออกมาจากปลั๊กไฟนะฮะ แล้วผีมันก็จะ หลายพูดให้จบกันนะครับไม่มา ปิดตาเล่นแป๊บ นะคะกดปิดอาจจะเลือดไหลตรงไฟแล้วนะ อันนี้ไฟก็จะติดติดดับ I'm sorry to go red. What it how dot don't I love me very อะไรเนี่ย very so อะไรก็ไม่รู้นะคะ เลือดหยดหยดไหลมาแล้วนะอาจจะเอาแล้ว ปิดตาแป๊บนะ ปิดตาแป๊บ อันนี้ค่ะกดแล้วไอ้นั่นนะคะ อยู่นิ่งๆไม่เป็นไรแต่ค่ะ